พูดถึงเกมในวันนี้นะครับพี่
โอเคครับก็เอ่ออาจจะดู เป็นเกมที่ค่อนข้างเขาเรียกอะไรอึดอัดหรือแบบดูตื่นเต้นหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า อ่าจริงๆเราควรจะ พักตัวผู้เล่นแล้วก็ rotation นักเตะเกือบเกือบทั้งทีมอยู่แล้วในในแมตช์อย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีแมตช์ที่จะเจอวันเสาร์กับท่าเรืออีกแล้วก็คิชิอีก ซึ่งซึ่งถ้าหลักๆเล่นเนี่ยผมว่าก็ก็คงคงสภาพแย่แน่นอนเวลาเจอกับท่าเรือแล้วก็คิชิ แต่ว่าเรารู้ว่าศักยภาพของนครศรีเป็นยังไงอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็ต้องการผลการแข่งขันที่ดีด้วยดังนั้นการ balance ตัวผู้เล่นลงไปมันก็เลยทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทีมได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็ต้องมีตัวหลักๆประคองด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าผล ของครึ่งแรกเนี่ยเด็กทำได้ดีนะในเรื่องของแท็กติกเรื่องของการครอบครองบอลแล้วก็เอาบอลไปโจมตีเราก็เป็นฝ่าย ครอบครองแล้วก็มีโอกาส ยิงประตูได้หมายถึงว่าสร้างสรรค์โอกาสเข้าไปทำได้เยอะกว่านะฮะแต่ว่า นครนครศรีอาจจะไม่ได้กดดันเรามากในครึ่งแรกทีนี้พอเขาเสียประตูไปอ่ะเขาต้องขึ้นมากดดันแล้วแล้วก็คราวนี้พอกดดันมันด้วยสภาพสนามอ่ะ มันมันทำให้เรามีเวลาน้อยในการคิดแล้วก็บวกกับ กับสนามมันแฉะมัน control เกมไม่ได้ก็เลยทำให้ การตั้งโซนเกม ที่จะ set shape อ่ะมันเซตไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยต้องต้องต้องเปลี่ยนมาเล่นเกมรับแทนเพื่อเอาผลการแข่งขันอะไรเงี้ยก็ก็จะเห็นว่าเป็นครั้งแรกที่ที่เราพยายามที่จะเล่นเพื่อรักษาสกอร์เพราะว่าด้วยสภาพร่างกายเด็กๆด้วยอะไรก็ต้อง save save พลังงานหลายๆคนด้วยอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายๆลงไปครึ่งหลังบ้างเพื่อให้ได้ลงมีมีมีเกมเล่นอะไรเงี้ยครับก็ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่พยายามที่จะอดทนแล้วก็เล่นด้วยวินัยจริงๆวันนี้ก็แล้วก็ชมเชยนครศรีที่ที่ เล่นได้ดีกว่าในครึ่งหลังนะแต่ว่าก็เห็นว่าเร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 ามีสกอร์ในครึ่งแรกตุนไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็โอเคขอบคุณน้องๆครับแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลทรูแบงคอกด้วยที่ตามมาให้กำลังใจวันนี้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับอืม